ได้พูดคุยกันกับพระเนื้อผงนะครับ ก็ เป็นพระวังหน้าครับ เนื้อผงปีสองสี่ศูนย์แปดนะครับ เป็นพิมพ์ สองหน้านะครับด้านในจะบรรจุกิ่ง ไว้นะครับ ซึ่งถ้าเราเขย่า เสียงจะดังก้องกังวานเสียงไพเราะมากครับ ซึ่งพระลักษณะนี้ จะหาพบได้น้อยมากทีเดียวนะครับ เชื่อกันว่าคนที่ได้ครอบครองต้องมี ต้อง เป็นคนที่มีบุญวาสนานะครับ ซึ่งพระนี้ได้เข้าพิธีปลุกเสก ซึ่งเป็นพิธีใหญ่มากนะครับ เพราะว่าสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีท่านได้เป็นองค์ ประธานในครั้งนี้ด้วยนะครับที่เอามาเล่าให้ฟังก็อยากให้ทุกท่านนั้นได้รู้จักพระวังหน้าจริงๆแล้วก็ได้มีอาจารย์ทิม หรือหลวงปู่ทวด แล้วก็เจ้าอาวาสวัดช้างให้มาร่วมพิธีปลุกเสก ในครั้งนี้ด้วย แล้วก็ขาดหายไม่ได้ก็ ยังมี พระหลวงปู่เทพโลกอุดร มาร่วมพิธีการปลุกเสกในการละครั้งนั้น ถือว่า เป็นพิธีที่สำคัญมาก พระสมเด็จมี หลายพิมพ์นะครับนี้พระสมเด็จของวังหน้ามีหลายพิมพ์ ก็ มีหลายเนื้อมีทั้งเนื้อตึงนะครับเนื้อย่นเนื้อแตกนะครับ แล้วก็มีหลายเฉดสีทีเดียวถ้าผมซูมให้ดูผมก็จะพูดให้ฟังก่อนนะครับ สีทองสีรุ้งสีเขียวสีกรมท่านะครับ แต่ที่พบเห็น จะเป็น สีทองนะครับซึ่งเป็นพระที่หายากนะครับ พิมพ์พระ จะองค์ใหญ่ทีเดียว นะครับใหญ่กว่าพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ก็พระนี้จะพิมพ์สองหน้าก็จะพลิกให้ดูอีกนะครับ แต่ละหน้าจะไม่เหมือนกันถ้าว่าคนละพิมพ์ ที่จะเอาไม้ดูสี่ห้าพิมพ์นั้นก็ดูพิมพ์นี้ก่อนพิมพ์เดียวก่อนนะครับแล้วก็ ความหมายถึง ในการที่ว่าสีอยู่ในองค์พระนั้น เขาสื่อถึงความหมายอะไรผมก็จะซูมพระให้ดูชัดๆกัน นะครับเห็นสีของพระไหมครับชัดยังครับ ก็ผมก็จะคุย เรื่องสีสักนิดหนึ่งนะครับ สีม่วง หมายความว่าที่เขาเรียกกันนั้นความหมาย ความร่ำรวยความรุ่งโรจน์รุ่งเรืองนะครับสีม่วงนะครับแล้วก็สีแดงนี้เขาสื่อถึงความหมายแห่ง โชคลาภนะครับ แล้วก็สีเขียวหมายถึงสีอมตะนะครับ แล้วก็ ถ้าสีทอง เห็นกับองค์พระอย่างนี้ สื่อถึงความหมายอะไร สื่อถึง ความหมาย นะครับความเจริญ ความสำเร็จ ในหน้าที่การงานมีพลังอำนาจและความร่ำรวย ครับ เพราะว่าของพระนั้นให้พระผมมานั้น เขาก็ร่ำรวยแล้วแล้วก็อยากให้ทุกท่านนั้น ได้เห็นพระ ชุดนี้องค์นี้แล้วก็จะได้รู้นะครับว่าพระวังหน้านั้น มีกิ่งนั้นเจ้าของพระบอกว่าหายากจริงๆ พระที่มีกิ่งเหมือนอย่างนี้ เพราะว่า เขาได้ร่ำได้รวยนั้นก็เป็นพระองค์นี้นะครับทำอะไรก็สำเร็จหมดนะครับ แต่ถามจริงๆว่า พระวังหน้านั้นราคาเท่าไหร่แล้ว ก็ราคาก็แพงพอสมควรนะครับ ก็บางท่านก็ ให้เช่าบูชาก็ ไม่ต่ำกว่าหลักแสน หรือห้าหมื่น ถ้าสวยๆก็แสนกว่านะครับแสนกว่านี่ก็เอามาให้ทุกท่านนั้นได้ชมกันนะครับแล้วก็จะได้ รู้จากพระของวังหน้าทีเดียวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับความเก่าความอะไรดูง่ายนะครับถ้าเป็นพระของวังหน้านี้ดูง่ายจริงๆแล้วก็ อายุร้อยกว่าปีนั้น ปิด ทองอย่างนี้ทองก็เก่านะครับเนื้อหาของพระนี้จะลึกมากถ้า พูดคุย ถึงเรื่องเนื้อหาของพระนั้น ทุกท่านนั้นจะสังเกตได้ทีเดียวนะครับเวลาผมเข้ากล้องให้ดูอย่างนี้ทุกท่านก็พิจารณาไปพร้อมๆกันแล้วก็ ถ้าดูเนื้อของพระออกว่ามีความเก่าไหมมียังไงนี้ศึกษาได้แล้วทุกท่านนั้นจะรู้ ก็ที่เขาเรียกกันก็คือกิ่งเรียกทรัพย์นะครับ พระวังหน้านี้ที่เขาเรียกกันคือกลิ่งเรียกทรัพย์